ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มีมาฝากกันเจ็ดคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคัดเลือกบอลโลกโซนเมกาใต้นะครับโซนเอเชียนะครับก็คือทางด้านของทีมชาติไทยของเรานะครับเจอกับจีนนะครับแล้วก็ทางด้านของคัดเลือกบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับโค้งสุดท้ายแล้วเหลือกันอีกแค่นัดสองนัดเท่านั้นเองนะครับน่าสนใจทีเดียววันนี้เจ็ดคู่ครับคู่แรกก็เป็นทางด้านของอาร์เจนติน่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของอุรุกวัยนะครับวันนี้บู๊กันมันแน่นอนครับคู่สองครับเป็นทางด้านของโคลัมเบียครับเปิดบ้านรับการเยือนของบราซิลนะครับทีมหัวตารางเจอกันทั้งนั้นนะครับในค่ำคืนนี้เนี่ยก็เป็นเช้าของอีกหนึ่งวันนะครับก็ค่อนข้างที่จะเช้าทีเดียวนะครับสำหรับโซนเมกาใต้นะครับทางด้านของฟุตบอลโลกโซนเอเชียนะครับคัดเลือกบอลโลกโซนเอเชียเนี่ยก็เป็นทางด้านของทีมชาติไทยกับทีมชาติจีนนะครับวันนี้จะมาเจาะลึกกันให้ดูกันอีกทีนึงนะครับแล้วแล้วก็ทางด้านของพี่ๆเซียนๆท่านไหนนะครับคิดว่าคู่นี้นะครับระหว่างไทยกับจีนนะครับจบสกอร์ที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแสดงทัศนะกันมาได้นะครับค่ำคืนนี้มีหลายคู่นะครับหรือใครจะจัดสเต็ปมาโชว์กันสักหน่อยก็ยังได้นะครับไปกันที่บอลคัดเลือกบอลยูโรครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับมีหลายคู่ทีเดียวนะครับอย่างไซปรัสนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสเปนจอร์เจียเจอกับทางด้านของสกอตแลนด์ครับบัลแกเรียเจอฮังการีแล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับลิเกนสไตน์นะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโปรตุเกสนะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับโปรตุเกสก็เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าโปรตุเกสจะจัดทัพยังไงนะครับเจ็ดคู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ
ไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ วี พี ทีเด็ดของเราก็ได้หูมาข้างหนึ่งนะครับสำหรับทางด้านของเบลเยียมนะครับเปิดบ้านเอาชนะเซอร์เบียไปได้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับอีกหนึ่งคู่ทางด้านของสวิตนะครับก็มาโดนใบแดงครับแล้วก็โดนตีเสมอในช่วงครึ่งหลังนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายวันนี้มาตามกันต่อนะครับ วี พี ทีเด็ดของเราทำเงินกันอีกเช่นเคยครับ
สำหรับพี่ๆเซียนๆท่านไหนนะครับรวมถึงทางด้านของนักลงทุนท่านไหนนะครับพี่ๆนักลงทุนนะครับที่สนใจเข้าร่วมรับทัศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเหลาร้อยหลาได้นะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับบทวิเคราะห์ทัศนะเพิ่มเติมมารับกันได้นะครับใน ไลน์ แอดของเรานะครับบอลเต็งบอลสเต็ปก็จังหนับรับตังกันเช่นเคยนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับผมทักทายกันมาได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับวันนี้ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับข้ามกันไปบอลเช้าก่อนเลยนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับเป็นทางด้านของอาร์เจนติน่าครับเปิดบ้านรับการเยือนของอุรุกวัยนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเป็นทางด้านของอาร์เจนติน่าบุกไปเยือนชนะมาได้ครับ หนึ่งศูนย์ ในฤดูกาลปี สอง พันยี่สิบเอ็ด นะครับก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของอาร์เจนครับชนะได้ในบ้านเนี่ย สามศูนย์ เลยนะครับเจอกันมาสิบครั้งอาร์เจนตินาชนะไปหกครับเสมอไปสามอุรุกวัยชนะได้หนึ่งครั้งก็คือชนะได้ในบ้านเท่านั้นเองนะครับเต็มที่เนี่ยเกมเยือนก็คือเสมอครับในการอุ่นเครื่องนะครับสำหรับอุรุกวัยนะครับค่อนข้างที่จะแพ้ทางกับอาร์เจนตินาเยอะพอสมควรนะครับอุรุกวัยเจอกันมาสิบนัดนะครับอาร์เจนชนะไปถึงหกนัดนะครับเปิดตลาดไปสิบนัดอาร์เจนตินาทำเงินไปสี่เจ้าไปสองอุรุกวัยทำเงินไปสี่ครับสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำหกผลงานของอาร์เจนตินานะครับเก็บชัยชนะมาเรื่อยเลยครับเก็บคลีนชีทมาได้ หกถึงเจ็ด นัดแล้วนะครับตั้งแต่อุ่นเครื่องมานะครับนัดล่าสุดชนะเปรูไป สองศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นชนะปารากวัยไป หนึ่งศูนย์ ชนะโบลิเวีย สามศูนย์ นะครับชนะเอกวาดอร์ไป หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่าหลังจากที่ได้แชมป์บอลโลกมาเนี่ยชนะมารวดนะครับแล้วก็ไม่เสียประตูด้วยนะครับทางด้านของอาร์เจนตินานะครับสถิติ ยี่สิบ นัดหลังครับชนะ สิบเจ็ด เสมอ สอง แพ้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นที่แพ้เนี่ยแพ้ซาอุดิอาระเบียในบอลโลกนะครับสถิติแฮนดิแคปเปิดไป สิบเก้า นัดทำเงินไป สิบสอง ครับเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปหกสกอร์สูง สิบสอง สกอร์ต่ำแปดนัดหน้าอาร์เจนตินาไปเยือนบราซิลครับน่าสนใจเอามากๆเลยนะครับในนัดต่อไปนะครับสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้นะครับยักษ์ใหญ่เจอกันทีเดียวทางด้านของอุรุกวัยบ้างนะครับนัดล่าสุดเนี่ยขวัญและกำลังใจมาเต็มครับเอาชนะบราซิลไปได้ครับ สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนโคลัมเบียครับเสมอ สองสอง แพ้เอกวาดอร์ครับ สองหนึ่ง นะครับในบ้านก็ถือว่าอุ่นใจได้เกมเยือนก็ยังพอที่จะทำคะแนนได้อยู่นะครับสถิติ ยี่สิบ นัดชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สาม แฮนดิแคปเปิดไป ยี่สิบ นัดทำเงินไป สิบสี่ ครับเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปห้าสกอร์สูงแปดสกอร์ต่ำสิบสองครับนัดหน้าอุรุกวัยครับเปิดบ้านรับโบลิเวียนะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของอาร์เจนตินานะครับเปิดมาค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวครับอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกเต็มนะครับน้ำเต็มด้วยนะครับทางด้านของอุรุกวัยอยู่ที่น้ำขาวสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำขาวคู่นี้เนี่ยถ้าอาร์เจนต่อหนึ่งลูกเต็มเนี่ยแฮนดิแคปสูงมันต้องสูงกว่านี้นะครับทางด้านของอุรุกวัยนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นรองเยอะครับหนึ่งช่วงตัวเต็มๆนะครับราคารองอยู่ที่ครึ่งครบลูกน้ำบวกสิบคู่นี้แฮนดิแคปเนี่ยยังมองว่าอาร์เจนตินาเล่นในบ้านน่าจะเก็บชัยชนะได้ไม่ยากนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยอุรุกวัยเล่นกันค่อนข้างที่จะดีแล้วก็ลงตัวกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ผู้เล่นต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องลุ้นแหละครับว่าวันนี้เนี่ยฮาวินุนเยสจะยิงได้หรือไม่นะครับเป็นกองหน้าอุรุกวัยที่ค่อนข้างที่จะคมทีเดียวครับในช่วงนี้นะครับแล้วก็เป็นประเด็นกันเยอะมากนะครับสำหรับนุนเยสนะครับทางด้านของอาร์เจนตินาครับวันนี้ลุ้นเช็คอาการบาดเจ็บของเมสซี่อีกทีนึงครับว่าจะได้ลงสนามได้หรือไม่ครับกับความฟิตที่ไม่ค่อยจะเต็มร้อยนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าทางด้านของอาร์เจนตินาเล่นในบ้านเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดแน่นอนอยู่แล้วครับรวมถึงทางด้านของกองเชียร์เนี่ยอาร์เจนตินากินขาดอยู่แล้วนะครับแต่เจอกับอุรุกวัยค่อนข้างที่จะแพ้ทางครับอุรุกวัยนะครับเป็นอาร์เจนตินาเนี่ยยิงได้มากกว่าด้วยชนะเนี่ยอาจจะชนะครับแต่จะขาดหรือไม่เท่านั้นเองคู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าอุรุกวัยครับแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกครับรอเจ้าหรือ รอเจ๊ะเท่านั้นเองครับให้รองที่อุรุกวัยครับคู่แรกของค่ำคืนนี้ที่ราคาหนึ่งลูกเต็มน้ำขาวๆสวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับฟุตบอลโลกโซนเมกาใต้เช่นกันนะครับเป็นทางด้านของโคลัมเบียครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของบราซิลมันแน่นอนครับคู่นี้นะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดในบ้านของบราซิลครับบราซิลชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอกันในบ้านของโคลัมเบียครับศูนย์ศูนย์นะครับเจอกันมาสิบนัดหลังโคลัมเบียชนะไปหนึ่งนัดครับเสมอกันไปสามที่เหลือบราซิลเก็บกินได้หมดแต่ชนะหกนัดเนี่ยชนะในบ้านนะครับบราซิลมาเยือนโคลัมเบียยังไม่ชนะนะครับแฮนดิแคปเปิดไปสิบนัดครับโคลัมเบียทำเงินไปห้านัดครับเจ้ากันไปสองนัดบราซิลทำเงินได้แค่สามนัดเท่านั้นครับสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำหกผลงานล่าสุดของโคลัมเบียนะครับสามนัดหลังเนี่ยเสมอรวดนะครับเสมอเอกวาดอร์มานัดล่าสุดเกมเยือนนะครับในบ้านเนี่ยเสมออุรุกวัยไป สองสอง ไปเยือนชิลีก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะครับชนะเวเนซุเอลาได้นะครับแล้วก็ในอุ่นเครื่องเนี่ยชนะเยอรมนีได้ด้วยนะครับทางด้านของโคลัมเบียสถิติยี่สิบนัดหลังครับชนะสิบเอ็ดเสมอหกแพ้สามแฮนดิแคปเปิดไปยี่สิบนัดทำเงินไปสิบเอ็ดเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปแปดสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสิบสามครับทางด้านของโคลัมเบียนัดหน้าไปเยือนปารากวัยนะครับมาดูทางด้านของบราซิลบ้างนะครับนัดล่าสุดสะดุดแพ้กับอุรุกวัยมานะครับสองประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านั้นเสมอเวเนซุเอลาในบ้านครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง สองนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าเสียเปรียบนะครับแล้วก็ถือว่าขายไปแพงทีเดียวนะครับสำหรับบราซิลนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเปรูนะครับชนะโบลิเวียไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งในนัดแรกนะครับสถิติยี่สิบนัดหลังครับบราซิลชนะไปสิบสามเสมอสามแพ้ไปสี่นัดครับแฮนดิแคปเปิดไปยี่สิบนัดทำเงินไปสิบครับแพ้ไปสิบสกอร์สูงสิบสกอร์ต่ำเก้านะครับทางด้านของบราซิลนัดหน้าเปิดบ้านรับอาร์เจนติน่านะครับคู่นี้ไปดูราคากันต่อครับเป็นทางด้านของบราซิลก็เปิดต่อมาที่ราคาปปนะครับน้ำลบสิบราคารองเป็นราคาเสมอครับราคาครึ่งลูกเนี่ยบราซิลน้ำล้นๆเลยนะครับโคลัมเบียน้ำไม่ถึงบวกสิบสกอร์สูงอยู่ที่สองลูกเต็มครับน้ำขาวคู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าแฮนดี้แคปมันค่อนข้างที่จะเหลื่อมกับทางด้านของแฮนดิแคปสูงเยอะพอสมควรนะครับทีมที่เป็นทีมบุกค่อนข้างที่จะดีเนี่ยแต่แฮนดิแคปสูงอยู่แค่สองลูกเท่านั้นเองนะครับถึงแม้ว่าจะค่อนข้างที่จะสูสีกันก็ตามนะครับมันต้องมีประตูครับแต่แฮนดี้แคปสูงเนี่ยอยู่แค่สองลูกเนี่ยไม่สามารถยังรู้ได้ว่าทางด้านของทีมไหนนะครับคู่นี้อาจจะออกได้สามหน้าอาจจะเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ หรือหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็ได้นะครับหรือไม่งั้นโคลัมเบียครับอาจจะมีสิทธิ์นะครับที่จะเฉือนเอาชนะบราซิลไปได้บราซิลช่วงหลังเนี่ยถึงแม้ว่าผู้เล่นกลับมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่านัดนี้เป็นเกมเยือนครับเยือนโคลัมเบียไม่เคยได้ชัยชนะนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับเลือกไปที่โคลัมเบียครับราคาปปครับขอหูสักข้างหนึ่งก็ยังดีครับกลับมาต่อที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับโซนเอเชียนะครับไทยของเราครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนจีนนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดเป็นไทยนะครับไปเยือนแล้วก็ชนะมาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ในปี สอง พันสิบเก้า นะครับเจอกันมาทั้งหมด แปด นัดไทยชนะไปสามนะครับเสมอกันไปหนึ่งนัดจีนชนะไปสี่นัดครับถ้าย้อนไปก็เป็นอุ่นเครื่องนะครับที่จีนชนะได้ในบ้านของไทยนัดล่าสุดก็คือในเอเชียนคัพนะครับจีนชนะไป สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นก็ชนะไปครับสองประตูต่อศูนย์นะครับไทยก็เคยบุกไปเยือนจีนปี สองพันสิบสาม รุ่นชนะทิพย์ขึ้นมาใหม่ๆนั่นแหละครับชนะไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแฮนดิแคปเปิดมาสี่นัดครับไทยทำเงินไปสองครับจีนทำเงินไปสองยังเท่ากันอยู่นะครับสกอร์สูงห้านัดนะครับสกอร์ต่ำสามนัดคู่นี้มีประตูทุกนัดครับน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับทางด้านของคู่นี้ในสกอร์สูงนะครับผลงานครับไทยนัดล่าสุดไปอุ่นเครื่องถึงเมืองนอกเมืองนาครับไปที่เอสโตเนียเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นแพ้ให้กับจอร์เจียไป แปดศูนย์ นะครับก็ถือว่าเป็นบทวิพากษ์วิจารณ์มาเยอะพอสมควรนะครับนัดนั้นชุดนั้นก่อนหน้านั้นครับเสมอกับอิรักไปนะครับสองประตูต่อสองนะครับในคิงคัพนะครับนัดชิงแล้วก็แพ้จุดโทษอิรักไปนะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะเลบานอนได้ครับสองประตูต่อหนึ่งก็เกือบที่จะเป็นทีมชุดใหญ่แหละครับสำหรับทีมในคิงคัพรวมถึงอุ่นเครื่องที่ยุโรปนะครับแต่นัดนี้เนี่ยขนผู้เล่นกันมาเต็มทีมครับสถิติของทีมชาติไทยนะครับยี่สิบนัดชนะเก้าครับเสมอหกแพ้ห้าแฮนดิแคปเปิดไปสิบเก้านัดทำเงินไปเก้าเจ้าไปสองแพ้ไปแปดครับสกอร์สูงสิบสองสกอร์ต่ำแปดนะครับนัดหน้าทีมชาติไทยไปเยือนสิงคโปร์นะครับในคัดเลือกบอลโลกหลังจากนั้นเล่นเอเชียนคัพนะครับอยู่ร่วมสายกับคีร์กิสถานโอมานและก็ซาอุดิอาระเบียนะครับทางด้านของจีนบ้างนะครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้ให้กับอุซเบกิสถานไป สองหนึ่ง ครับก่อนหน้านั้นชนะเวียดนามได้ สองศูนย์ นะครับนัดนั้นเนี่ยเวียดนามโดนใบแดงด้วยนะครับไปฟันศอกใส่เขาก่อนหน้านั้นแพ้ซีเรียครับ หนึ่งศูนย์ นะครับเสมอมาเลเซียหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากสถิติแบบนี้เนี่ยไทยก็มีลุ้นแหละครับสถิติยี่สิบนัดหลังของจีนนะครับชนะห้าเสมอหกแพ้เก้าครับแฮนดิแคปเปิดไปยี่สิบนัดทำเงินไปสิบเจ้าไปสองแพ้ไปแปดนะครับถือว่าเป็นทั้งบอลเต็งบอลรองเนี่ยค่อนข้างที่จะทำเงินได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับจีนในช่วงหลังสกอร์สูงเจ็ดครับสกอร์ต่ำสิบสามยิงได้ไม่ค่อยจะเยอะครับนัดหน้าจีนเจอเกาหลีใต้เลยนะครับก็ถือว่านัดนี้เนี่ยถ้าจีนมาเก็บสามแต้มจากไทยได้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแหละครับนัดหน้าไปยันเสมอกับเกาหลีใต้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องบุกไปเยือนทางด้านของสิงคโปร์นะครับกลุ่มนี้ก็มีจีนเกาหลีใต้ไทยสิงคโปร์เลยครับก็น่าลุ้นทีเดียวนะครับในกลุ่มนี้ของเรานะครับคู่นี้เป็นทางด้านของไทยครับเปิดราคามาที่ราคาปอปอเลยนะครับน้ำขาวสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งคู่นี้น่าจะเป็นสกอร์สูงครับน้ำสวยทีเดียวนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำเกือบลบสิบนะครับสกอร์ต่ำเนี่ยน้ำขาวนะครับสกอร์สูงน้ำไม่เต็มนะครับคู่นี้สองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำสวยๆเกือบลบสิบคู่นี้ให้สกอร์สูงไว้ก่อนนะครับสามเม็ดมีแน่ครับทางด้านของไทยแฮนดิแคปปอปอ นะครับก็เอาใจวัยรุ่นเลยครับราคานี้นะครับแต่ถ้าจะให้จริงๆแล้วเนี่ยชอบไปที่จีนมากกว่านะครับวันนี้จีนไม่น่าจะมาแพ้เกมรับด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสนิมิตหมายที่ดีครับถ้าไทยนัดนี้เนี่ยหลังจากที่ดูรายชื่อแล้วเนี่ยมีทั้งสุพนัทนะครับมีทั้งเจ้าบุ๊กนะครับรวมถึงทางด้านของผู้เล่นหลายคนนะครับจากต่างแดนของไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นสุภโชคนะครับสุพนัทพี่คู่พี่น้องเลยนะครับวันนี้จะมาร่วมทัพกันเนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีทีเดียวนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวที่ถูกใจแฟนบอลสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เชื่อว่ามาโน่โพลกิ้งวันนี้น่าจัดทัพได้สู้ได้สูสีนะครับไม่น่าจะถอยนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ตัวผู้เล่นสำรองหลายๆคนนะครับที่ฟอร์มดีอยู่ในขณะนี้ก็ได้ลงสนามนะครับทางด้านของจีนนะครับหลังจากที่ใช้ตัวผู้เล่นหลักมาค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับเล่นนัดอุ่นเครื่องก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับพี่ๆคิดว่ายังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับคู่นี้นะครับแต่เหล่าร้อยหลามองว่าครับวันนี้ไทยมีโอกาสนะครับที่จะเก็บแต้มได้ครับหนึ่งแต้มก็ยังดีนะครับสำหรับวันนี้ครับเอาหูเข้าแลกครับให้ต่อที่ไทยครับราคาปอปอครับน้ำขาวๆหรือน้ำลบสิบสวยๆครับข้ามกันไปที่ฝั่งยุโรปกันบ้างนะครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของไซปรัสครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสเปนครับงานหนักเลยนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดสเปนชนะไปครับหกประตูต่อศูนย์นะครับผลงานของไซปรัสนะครับเจ้าบ้านแพ้มาหกนัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดแพ้จอร์เจียไป สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นแพ้นอร์เวย์ไป สี่ศูนย์ นะครับแพ้สเปนไป หกศูนย์ แพ้สกอตแลนด์ไป สามศูนย์ นะครับแพ้นอร์เวย์ในเกมเยือนใน สามหนึ่ง นะครับยิงได้หนึ่งประตูนะครับที่เหลือเนี่ยเสียเพียบเลยนะครับสถิติยี่สิบนัดครับชนะสามเสมอสี่แพ้สิบสามนัดแฮนดิแคปเปิดไปยี่สิบนัดทำเงินไปเก้าครับแพ้ไปสิบเอ็ดสกอร์สูงสิบสี่สกอร์ต่ำหกนะครับสำหรับไซปรัสนัดหน้าเจอลิทัวเนียนะครับเปิดบ้านทางด้านของสเปนบ้างครับอนาคตสดใสทีเดียวในกลุ่มนะครับนัดล่าสุดเฉือนเอาชนะนอร์เวย์ไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นชนะสกอตแลนด์นะครับสองประตูต่อศูนย์ชนะไซปรัส หกศูนย์ ชนะจอร์เจียถึง เจ็ดหนึ่ง นะครับแล้วก็เสมอโครเอเชียในเนชั่นลีกสถิติยี่สิบนัดหลังครับชนะสิบสองเสมอห้าแพ้สามแฮนดิแคปเปิดไปยี่สิบนัดทำเงินไปสิบเอ็ดครับแพ้ไปเก้าสกอร์สูงสิบสกอร์ต่ำสิบนะครับนัดหน้าสเปนนะครับไปเปิดบ้านรับจอร์เจียนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของสเปนนะครับเปิดต่อมาถึงสามลูกเต็มครับน้ำขาวราคารองอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งน้ำลบสิบสกอร์สูงสามลูกครึ่งควบสี่คู่นี้ก็มีลุ้นสกอร์สูงนะครับเพราะว่าสเปนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าจะชนะแล้วมันจะเข้ารอบนะครับเพราะว่ามันต้องบวกประตูได้เสียไปด้วยนะครับต้องแข่งกับสกอตแลนด์นะครับสกอตแลนด์ก็ต้องไปเยือนจอร์เจียเป็นทีมเยือนเหมือนกันทั้งคู่นะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลายังมองว่าทางด้านของสเปนนะครับมีโอกาสที่จะถึงสามลูกนะครับแล้วก็แฮนดิแคปถึงแม้ว่ากำแพงค่อนข้างที่จะสูงนะครับสามลูกเต็ม ลูกที่สี่กินเต็มนะครับรวมถึงสกอร์สูงที่สามลูกครึ่งควบสี่กินหูห้าลูกกินเต็มไซปรัสอาจจะไม่มีประตูนะครับแต่สเปนเนี่ยค่อนข้างที่จะขาดเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่สเปนครับสามลูกเต็มน้ำบวกสิบหรือว่าสามลูกควบสามลูกครึ่งน้ำลบสิบครับก็ยังสวยอยู่นะครับให้ต่อที่สเปนครับลุ้นกันไปแบบยาวๆครับไปที่อีกหนึ่งคู่นะครับร่วมกลุ่มกับสเปนแล้วก็ไซปรัสนะครับจอร์เจียครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสกอตแลนด์นะครับคู่นี้เจอกันมาบ้านใครบ้านมันนะครับเจอกันมาทั้งหมดห้านัดครับจอร์เจียชนะไปสองครับสกอตแลนด์ชนะไปสามก็คือบ้านใครบ้านมันเลยนะครับนัดล่าสุดสกอตแลนด์ชนะได้ในบ้านเนี่ย สองศูนย์ นัดล่าสุดบ้านของจอร์เจียจอร์เจียชนะไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ที่เหลือก็เป็นบ้านใครเนี่ยคนนั้นเนี่ยยิงนะครับแล้วก็ชนะได้ด้วยนะครับเจอกันมาห้านัดจอร์เจียชนะไปสองเสมอหนึ่งครับทางด้านของสกอตแลนด์ชนะไปสามนัดนะครับสกอร์สูงหนึ่งนัดครับสกอร์ต่ำถึงสี่นัดนะครับยิงกันไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ในคู่นี้นะครับผลงานของจอร์เจียบ้างนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะไซปรัสไปถึง สี่ศูนย์ หลังจากที่เอาชนะไทยในอุ่นเครื่องมาถึง แปดศูนย์ นะครับพอชนะไทยได้เนี่ยติดเครื่องเลยนะครับเกมรุกดุดันเลยนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยแพ้มาสามนัดติดครับก่อนที่จะมาชนะไทยนะครับแพ้ให้กับนอร์เวย์ครับ สองหนึ่ง แพ้สเปน เจ็ดหนึ่ง ครับแพ้สกอตแลนด์ สองศูนย์ นะครับที่ชนะก็ชนะไซปรัสนะครับทั้งไปและกลับทางด้านของจอร์เจียนะครับสถิติ ยี่สิบ นัดหลังครับชนะ สิบสาม เสมอ สาม แพ้ สี่ แฮนดิแคปเปิดไป ยี่สิบ นัดทำเงินไป สิบห้า ครับแพ้ไป ห้า สกอร์สูง สิบสอง สกอร์ต่ำแปดครับนัดหน้าเนี่ยจอร์เจียไปเยือนสเปนครับถือว่างานหนักเลยนะครับทางด้านของสกอตแลนด์บ้างครับสะดุดแล้วก็แพ้ร่วงยาวมาสามนัดติดแล้วนะครับเจอกับทีมใหญ่ทั้งนั้นครับนัดล่าสุดแพ้ฝรั่งเศสในอุ่นเครื่องนะครับ สี่หนึ่ง ก่อนหน้านั้นในยูโรเนี่ยแพ้ให้กับสเปนครับบุกไปขึ้นนำก่อนด้วยนะครับแต่มาโดน วี อาร์ นะครับแล้วก็มาโดนสเปนในช่วงท้ายเกมครับถลุงไปสองประตูครับทางด้านของสกอตแลนด์ก็แพ้ไปก่อนหน้านั้นก็แพ้ให้กับอังกฤษนะครับในการอุ่นเครื่องเนี่ยสามประตูต่อหนึ่งสถิติยี่สิบนัดครับชนะสิบเอ็ดเสมอสามแพ้หกครับแฮนดิแคปเปิดไปยี่สิบนัดทำเงินไปสิบสามครับแพ้ไปเจ็ดสกอร์สูงสิบสองสกอร์ต่ำแปดนะครับนัดหน้าสกอตแลนด์เจอนอร์เวย์ครับในบ้านก็ถือว่าเสียเปรียบนะครับเพราะว่านัดหน้าเนี่ยสเปนได้เปรียบมากกว่านะครับที่เจอกับจอร์เจียนะครับทางด้านของสกอตแลนด์กับนอร์เวย์ก็ต้องตัดกันเองเลยครับลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายครับสำหรับคู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของสกอตแลนด์ครับเปิดต่อมาที่ราคาปปครับน้ำเกือบลบสิบสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำบวกสิบคู่นี้ยังมองว่าสกอตแลนด์เหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วก็ทางด้านของจอร์เจียเล่นในบ้านนะครับช่วงนี้เนี่ยฟอร์มกำลังมาเลยนะครับเล่นกันเกมรุกกำลังเข้าขากันเลยแต่เกมรุกที่ไปยิงประตูได้เนี่ยยิงได้กับไทยกับไซปรัสนะครับวันนี้มาเจอสกอตแลนด์ค่อนข้างที่จะหนาปึกเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าสกอตแลนด์ครับจำเป็นต้องมีสามแต้มครับในวันนี้เพื่อที่จะลุ้นอันดับที่สองหรือลุ้นจ่าฝูงเลยนะครับถ้าสเปนไปพลาดท่าพลาดพลั้งในนัดสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่สกอตแลนด์ครับราคาปปน้ำลบสิบสวยๆครับ ไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของบัลแกเรียครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของฮังการีนะครับคู่นี้หลายคนก็จับตามองกันค่อนข้างที่จะเยอะครับน่าจะสนุกกันทีเดียวนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดครับฮังการีชนะได้ในบ้านครับ สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นครับเป็นทางด้านของฮังการีเคยมาเยือนแล้วก็ชนะบัลแกเรียไปได้ถึง สามหนึ่ง นะครับเจอกันมาห้านัดหลังบัลแกเรียชนะไปหนึ่งนัดครับเสมอกันหนึ่งนัดฮังการีชนะได้สองนัดนะครับแฮนดิแคปเปิดไปห้านัดบัลแกเรียทำเงินไปสองเจ้าไปหนึ่งฮังการีทำเงินไปสองนัดครับสกอร์สูงสองสกอร์ต่ำสามนะครับทางด้านของสถิติบ้างนะครับบัลแกเรียนัดล่าสุดไปเยือนแอลเบเนียนะครับในการอุ่นเครื่องแพ้ไป สองศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นแพ้ลิทัวเนียในบ้านนะครับ สองศูนย์ แพ้มอนเตเนโกรเกมเยือนครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าผลงานไม่ดีเท่าที่ควรนะครับตั้งแต่เปิดปี สองพันยี่สิบสาม มานะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับทางด้านของบัลแกเรียนะครับสถิติ ยี่สิบ นัดครับชนะสามเสมอเจ็ดแพ้สิบแฮนดิแคปเปิดไป ยี่สิบ นัดทำเงินไปเก้าแพ้ไปสิบเอ็ดสกอร์สูงเจ็ดสกอร์ต่ำสิบสามนัดหน้าบัลแกเรียไปเยือนเซอร์เบียครับทางด้านของฮังการีบ้างครับมีลุ้นที่จะเข้ารอบไปเล่นรอบสุดท้ายนะครับสำหรับบอลยูโรฮังการีนัดล่าสุดครับไปเยือนลิทัวเนียครับเสมอ สองสอง ก็ถือว่าเสียหายพอสมควรนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยชนะเซอร์เบียได้ในบ้านครับ สองหนึ่ง เสมอกับเช็คครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเยือนเซอร์เบียชนะได้ครับ สองหนึ่ง นะครับที่เสมอกับเช็คเนี่ยเล่นอุ่นเครื่องนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยฮังการีก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับสถิติ ยี่สิบ นัดหลังครับชนะ สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ สาม แฮนดิแคปเปิดไป ยี่สิบ นัดทำเงินไป สิบสอง ครับเจ้าไป สอง แพ้ไป สิบหก สกอร์สูง สิบ สกอร์ต่ำ สิบ ฮังการีนัดหน้าครับตัดสินกับทางด้านของมอนเตเนโกรครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของฮังการีครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกนะครับไหลขึ้นมาที่หนึ่งลูกเต็มน้ำเต็มด้วยนะครับสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำขาวนะครับคู่นี้ก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับฮังการีเล่นเล่นด้วยความกดดันนะครับเพื่อที่จะได้สามแต้มนะครับสำคัญมากๆครับสำหรับฮังการีนัดนี้ถ้ามีแต้มติดไม้ติดมือก็ยังต้องลุ้นอีกนะครับลุ้นทีมอื่นด้วยนะครับแล้วก็ลุ้นนัดสุดท้ายอีกต่างหากครับเพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ยต้องตัดกับมอนเตเนโกรอีกนะครับถ้าทางด้านของมอนเตเนโกรวันนี้เนี่ยชนะอีกเนี่ยเรียกกันว่างานหนักเลยนะครับสำหรับฮังการีในนัดสุดท้ายเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเอาตัวรอดไปก่อนนะครับให้ต่อที่ฮังการีครับคู่นี้ฮังการีมีดีแน่นอนครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้นะครับเป็นทางด้านของลิกเทนสไตน์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโปรตุเกสนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดโปรตุเกสชนะไปในบ้านครับ สี่ศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นโปรตุเกสบุกมาเยือนเนี่ยชนะได้ สามศูนย์ ในอุ่นเครื่องนะครับเจอกันมาทั้งหมดสี่นัดโปรตุเกสชนะไปสามเสมอไปหนึ่งนัดนะครับก็ที่เสมอเนี่ยย้อนไปไกลเลยนะครับผลงานบ้างครับลิกเทนสไตน์นัดล่าสุดไปเยือนไอซ์แลนด์แพ้ไป สี่ศูนย์ ก่อนหน้านั้นแพ้บอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนาครับ สองศูนย์ แพ้สโลวาเกียครับ สาม ศูนย์ ยี่สิบ นัดหลังสถิติแพ้รวดครับ ยี่สิบ นัดนะครับเปิดตลาดไป สิบเก้า นัดครับทำเงินไป แปดครับแพ้ไป สิบเอ็ด สกอร์สูง เก้า สกอร์ต่ำ สิบเอ็ด นะครับนัดหน้าลิกเทนสไตน์เจอลักเซมเบิร์กครับมาดูทางด้านของโปรตุเกสบ้างนะครับมีคะแนนเต็มไม้เต็มมือเลยครับชนะรวดในกลุ่มนัดล่าสุดชนะบอสเนียไป ห้าศูนย์ ครับก่อนหน้านั้นชนะสโลวาเกียไป สามสอง ชนะลักเซมเบิร์กไปถึง เก้าศูนย์ นะครับชนะสโลวาเกีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะไอซ์แลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับในกลุ่มก็ถือว่ากินขาดเรียบร้อยแล้วนะครับทางด้านของโปรตุเกสสถิติ ยี่สิบ นัดครับชนะ สิบห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ แฮนดิแคปเปิดไป สิบเก้า นัดทำเงินไป สิบเอ็ด ครับแพ้ไป แปด สกอร์สูง สิบสอง สกอร์ต่ำ แปด นะครับโปรตุเกสนัดหน้าเจอไอซ์แลนด์นะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของโปรตุเกสครับเปิดต่อมาถ้วนๆน้ำไม่สวยเท่าไหร่ครับอยู่ที่สี่ลูกควบสี่ลูกครึ่งเลยนะครับน้ำเกือบบวกสิบสกอร์สูงสี่ลูกครึ่งควบห้าครับน้ำไม่ถึงบวกสิบเช่นกันนะครับคู่นี้เนี่ยรอเช็คราคาก่อนเตะอีกทีนึงละกันนะครับแต่คู่นี้เชื่อว่าราคาไหลขึ้นค่อนข้างที่จะแรงครับจากสามลูกครึ่งนะครับก็น่าถ้าวางมาตรฐานกันแล้วแล้วก็ตัวผู้เล่นแล้วนะครับทางด้านของโปรตุเกสครับน่าจะเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นนะครับแต่ทางด้านของลิเกนสไตน์เจอทีมใหญ่แบบนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับเอามันแน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าลิเกนสไตน์วันนี้เนี่ยน่าจะแพ้ไม่เกินสี่ลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้รองที่ลิเกนสไตน์ครับราคาสี่ลูกควบสี่ลูกครึ่งครับน้ำสวยๆครับล้นๆเลยนะครับ สองจุดสองศูนย์ ครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้เจ็ดคู่ครับอัดแน่นจัดเต็มกันทีเดียวนะครับสามโซนในวันนี้ไปทบทวนกันอีกทีครับคู่แรกครับอาร์เจนติน่ากับทางด้านของอุรุกวัยคู่นี้ยังเชื่อว่าอุรุกวัยแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับคู่สองครับโคลัมเบียกับบราซิลบราซิลเปิดต่อมาที่ราคาปปไหลไปที่ครึ่งลูกนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าคู่นี้โคลัมเบียครับเล่นในบ้านด้วยนะครับช่วงนี้บราซิลก็ไม่ค่อยจะคมเท่าไหร่นะครับก็ยังเชื่อว่าโคลัมเบียน่าจะเอาอยู่ครับให้รองที่โคลัมเบียครับราคาครึ่งลูกนะครับมาที่โซนเอเชียกันบ้างครับส่งตรงมาหนึ่งคู่นะครับสำหรับทีมชาติไทยวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของจีนนะครับถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีนะครับทางด้านของทีมชาติไทยวันนี้ตัวผู้เล่นเนี่ยมากันครบเลยนะครับแฮนดิแคปยังมองว่าทีมชาติไทยมีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้ด้วยนะครับเปิดต่อมาที่ราคาเสมอแล้วก็ไหลไปที่ราคาปปนะครับถึงแม้ว่าทีมอันดับโลกเนี่ยจะอยู่ล่างกว่าค่อนข้างที่จะเยอะกับจีนนะครับแต่แฮนดิแคปยังมองว่าทีมชาติไทยครับมีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้ทางด้านของจีนนะครับวันนี้มาเต็มทีมก็จริงนะครับแต่การเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังมองว่าทีมชาติไทยครับเอาหูเข้าแรกครับหนึ่งข้างครับเชียร์ไทยไม่เสียใจแน่นอนครับให้ต่อที่ทีมชาติไทยครับราคาปปครับมากันที่คัดเลือกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับใกล้ถึงนัดสุดท้ายแล้วนะครับคู่แรกครับไซปรัสกับสเปนนะครับคู่นี้ยังมองว่ากระทิงดูสเปนน่าจะเก็บได้แน่นอนนะครับทั้งแฮนดิแคปรวมถึงทางด้านของสามแต้มที่สำคัญนะครับคะแนนเท่ากับสกอตแลนด์อยู่ในช่วงนี้กดดันทีเดียวนะครับสำหรับสเปนต้องชนะมากกว่าสามลูกนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่สเปนครับสามลูกเต็มหรือสองครึ่งควบสามนะครับคู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของจอร์เจียกับทางด้านของสกอตแลนด์นะครับจอร์เจีย เป็นรองสกอตแลนด์อยู่ที่ราคาปปเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังนะครับจะหลุดไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับจอร์เจียสกอตแลนด์สามนัดหลังแพ้รวดนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้สกอตแลนด์ไม่น่าจะย่อท้อต่อความยากลำบากในการบุกเข้าทำจอร์เจียนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าสกอตแลนด์มีทีเด็ดกว่านะครับให้ต่อที่สกอตแลนด์ครับราคาปปครับคู่ต่อไปครับบัลแกเรียกับฮังการีนะครับคู่นี้นะครับฮังการีเปิดต่อมาเกือบหนึ่งช่วงตัวนะครับราคาไหลขึ้นค่อนข้างที่จะแรงด้วยนะครับตั้งแต่ครึ่งช่วงตัวตอนนี้หนึ่งช่วงตัวเต็มๆครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับราคาสวยๆแบบนี้ผู้เล่นน่าจะมากันครบนะครับฮังการีมีดีแน่นอนครับให้ต่อที่ฮังการีครับราคาครึ่งควบลูกครับคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านของลิเกนสไตน์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของโปรตุเกสโปรตุเกสเข้ารอบไปแล้วนะครับแต่นัดนี้เล่นเพื่อศักดิ์ศรีรวมถึงมาตรฐานทีมมาตรฐานผู้เล่นดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับลิเกนสไตน์เจอทีมใหญ่แบบนี้ครับโอกาสพัฒนาทีมก็ค่อนข้างที่จะไปได้ไกลนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้เนี่ยลิเกนสไตน์เล่นเต็มข้อแน่นอนนะครับโปรตุเกสน่าจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นกันลงสนามครับเพราะว่านัดสุดท้ายก็ยังเหลืออีกหนึ่งนัดนะครับคู่นี้เหล่าร้อยหลายังเลือกที่ลิเกนสไตน์ครับน่าจะแพ้ไม่เกินสี่ลูกครับให้รองที่ลิเกนสไตน์ครับสี่ลูกควบสี่ลูกครึ่งครับหรือสี่ลูกครึ่งสวยๆครับครบจบเรียบร้อยครับวันนี้ครับเจ็ดคู่ครับจังหนับรับตังกันแน่นอนครับกับเราครับเหล่าร้อยหลาขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาครับหรือพี่ๆท่านไหนนะครับยังไม่ได้กดติดตามในช่อง YouTube ของเรานะครับกดติดตามแจ้งเตือนหรือจะส่งช่วยแชร์กันไว้ด้วยก็ได้นะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทรรศนะเพิ่มเติมรวมถึงทางด้านของทีเด็ด วี พี ของเหลานะครับก็สามารถแอดไลน์กันมาได้ที่ แอดไซน์ครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราครับเหลาร้อยหลานะครับวันนี้จัดกันให้แบบเต็มๆครับเจ็ดคู่นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับดูบอลกันให้สนุกพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ถอนเงินอีกเช่นเคยครับ